ใส่บาตร ได้ผ้ามาเช็ดโต๊ะโดยโต๊ะเลย ใส่บาตร
ไม่ใช่ไปฉันเช้าที่บ้านงานแต่งนะ
หืม
ไม่ใช่ไปฉันเช้าที่บ้านงานแต่ง
มึงแต่งงานแต่งที่ไหนอีกเองวันเนี้ย
แต่งลูกควรนะ
โอ้แต่งวันเนี้ยเหรอ
เปิดเพลงตุ้มตุ้มตุ้มกันหนึ่ง
ก็มึงยืนฝั่งทางรถนะ
มา โอ้โหพวกมึงนี่นะ
ยืนใหญ่ <laughs> เห็นก็จะคล้องตัวใหญ่หรือไงยืนใหญ่ ดอกคูณออกดอกแล้วบ้านเรายังไม่ออกบ้านเราตายต้นนี้ ต้นนี้มันแห่ พัน
ออกเลย
<laughs> แม่มังกรพัน ต้นของเนาะบ้านใจออกเนาะเหลืองมาเลยนะ ข้างทาง เราพระใส่บาตร เราพระใส่บาตรระวังเราพระใส่บาตรเราก็มาถ่ายคลิปก่อน หมอกลงเต็มไปหมด มาแล้ว รถพระมาแล้วใช่ไหม
เข้าไปนู่นพักใหญ่
นะนังเข้าซอย
เฮ้ยออกมาแล้ว
เหรอ
ออกมาจากซอยบ้านตะลุง
ไม่เต้น รถพระ บันเต้น แวะบันเต้น ยืนงกๆแงกๆใส่ได้นะเดี๋ยวข้าเกาะเอง <laughs> เดี๋ยวข้าเกาะเอาข้า อยู่ต้องอยู่เกาะ ข้าต้องอยู่เกาะ ถือไม่ได้เดี๋ยวหกเขมง อยู่เกาะ ส่องมาอยู่บ้านแล้วเหรอ บ้านดูหลังใหญ่ น่ากลัว อู้ ยกแขน ยกแขนไม่ขึ้นรถมา ประวันดีฟ้ารถ แค่นี้แหละจ้าใส่บาตรกัน